ก็สวัสดีน้องๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม เกม เกม เอ้ย มันสบู่ ก็อยู่กับเกม Minecraft นะทุกคน ซึ่งถามว่าผมมี Minecraft ได้ไง นั่นแหละเขา ผม เล่น ทุกคนอย่าว่าผมนะ ผมเล่นในตัวเกมเถื่อนนะ แต่มันสามารถลงมอดลงอะไรได้เลย เอาล่ะ อันนี้ก็คือผมสร้าง เอ่อ โยไว้นะ ก็คือ เอามาเล่นแบบ ไม่รู้ โอเค ไม่ใช่ เอามาดู Resource Pack นี่นะ Resource Pack ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถือ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ถือ แล้วก็กดให้หมดเลยนะ แล้วผมดิ้ง อะไรเนี่ย โอ้ มัน มันไม่ใช่ นี้เราจะไม่ใช้นะ กระจกเราจะไม่ใช้ เพราะผมลองใช้ไปแล้วกระจกมันใสมาก ใสแทบมองไม่เห็นเลยอะ นั่นละก่อนอื่น ผมต้องเปิดตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวทุกคนก็ มันจะเป็นพาร์ทๆนะ คือผมไม่ได้เล่น เดี๋ยว D A Y จะมาเล่นหนึ่งร้อยวันนะ ในเวอร์ชั่น ฮาร์ดคอร์นะ ใช่ เป็นเวอร์ชันฮาร์ดคอร์ เป็นเวอร์ชันที่เขามีใหม่นะ เขาบอกว่า you were you คุณ ไม่สามารถ respawn ได้ ใน ตอนที่เราตายนะ บอกว่าขอให้โชคดี ละแต่ผมขออนุญาต เสกตัวเองไป world อื่นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ world อื่น แบบใส่ seed ไม่ มัน มันไม่มีภาพนี่ อ๋อ ผมจะ ไปที่นั้นนะ อะไรนะ หมู่บ้านใช่ ฮาร์ดคอร์ เออ Don't show me again พีฮาร์ดคอร์หมด ถ้าผมรอดถึงหนึ่งร้อยวันได้เนี่ย คือผมแบบ โอ้โคตรตึง แต่ผมอาจจะไม่ได้แบบ ทำชุดเกราะ Netherite นะ อาจจะมีแค่ชุดเกราะเพชร หรือไม่ก็ชุดเกราะเหล็กอะเพราะว่าเพิ่งมา เปิดคลิปครั้งแรกเลย เอ้ยเดี๋ยว แล้วผมลืมบอกไป อาร์ โอ วี ผมไม่ได้อัดแล้วนะ ว่าเปลืองพื้นที่มาก ผมโหลดพวกโหลดทรัพยากรอะไรเสร็จแล้วนั่นแหละ แล้วแบบ มันกินพื้นที่ไปหกกิกเลยอะ แล้วของผมมันมีแค่สามสิบสองกิกะไบต์ นะ เลยต้อง ลบออก มันเป็นคลิปสุดท้าย แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลย มันเป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายนะ แล้วมันมีเสียงเพลงด้วยนี่ เดี๋ยวตัดไปตอนโหลดโหลดเสร็จโหลดเกมเสร็จเลยแล้วกัน โอเค มาตอนนี้อยู่ในโหมดฮาร์ดคอร์นะ เราจะไปหมู่บ้านมัน ผมจำได้ว่า blacksmith มันมี สองหลัง เก็บชุดวัคซีน เราจะเฮ้ย ไม่เออเราวิ่งไปเลยดีกว่า ถึงแม้มันจะเสียหลอดอาหาร ก็ตาม บนหวัดดีหมู โอ้โคตรแหลกเลย ผมจำได้ว่าบ้านหลังนี้มัน มันน่าจะไม่มีกล่อง เออเราขึ้นมาเนี่ย เอ้าแล้วเปิดโอ้โห ขโมยเตียง ขโมยเตียง เรายังไม่ตัดไม้นะ วัว เพราะว่าเราจะไป blacksmith ก่อน ทีละครั้งเลย บ้านบ้านหลังนี้ อ๋อ เตาเผา นี่ไง blacksmith ไอตรงที่แรก มันจะมี obsidian obsidian นี่นะเออมีดาบด้วย อือได้แล้ว ผมขุดมาทั้งกล่องเลยดีกว่า ไม่รอช้า ดีดเลย ต่อไปมันก็เหลือแบ็คสมิธข้างบนนะ ยังไงติดไปเลยเออสวัสดีเจ้าเหมียว โคตรมีดาบอีกแล้ว แต่ย่ามึงจะเอาวางเลยนะ เอากางเกงมาด้วยเดี๋ยวมันแตก ไปแล้ว ได้แล้ว ตกใจ อ๋อ สวัสดี เราจะฆ่าอันอันนี้ดีนะผมเคยตายเพราะไอรอนโกเลมเลย ต่อบล็อกขึ้นมาสามบล็อกเขาจะตก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นฮาร์ดคอร์ด้วยนะ หนึ่งสองสาม มาเลย มันตบเราไม่ได้ใช่ไหม ตวัด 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 เฮ้ยเดี๋ยว ทำไม โอ้ย ดาเมจหกเลย เก็บ ป๊อปปี้ โอเควางไว้เพื่อเป็นความทรงจำว่าเราฆ่ามันไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้ก่อน ตัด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 ไม้นะทุกคนตัดไม้เออ <laughs> ตัดไม้ ถ้าใครอยากเล่นไอ้เจ้าตัวแอดออน ทุกคนอาจจะไปหาได้ที่ไอแอป แอป เอ็ม ซี เอ็ม ซี ตัวตัวสีเขียวนะ นั่นแหละที่มันมันมีทั้งฟีเดอร์ไหมครับบ้างไหมครับอะไรต่างๆนานา นะ แล้วก็ช่องพี่ ที่ชื่อน่าจะ พิก พิกชิวนะ เอาขวานมาด้วย เอาโล่มด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็นฮาร์ดคอร์ด้วย ทุกคนผมจะมาพามาดูการตัดต้นไม้ของมอด ที่ชิวนะ มันจะเก็บให้อัตโนมัติเลยนะทุกคนนะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปยาวๆเลย โอเคแล้วแล้วเราก็จะลงเหมือง เรายังไม่มี pickaxe เลยนะ โอ้ ได้มาหนึ่ง stack ก็เราจะคับไปนะ pickaxe ใช่ใช่ใช่ เออขุดเองขุดเองเฉย ต้น ระบบขุดเอง ฉันผมจะขุดตรงไปเลยเนาะ เฮ้ย มันมีหลุมแล้วนะทุกคน ผมไม่กล้าเข้าไปว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมืดด้วยไง ก็ต้องไปขโมยท็อตนะ เราจะขุดไปทางนี้นะ โอ้ผมได้ยินเสียงซอมบี้เลยนะ แล้วขุดไปยาวๆเลยนะ ผมเจอทอง โอ้ กันเลยได้มากี่บล็อกนะ ได้มาแปดบล็อกเลยนะโอ้เย่ ผมขุดทางนี้โอ้โหมืดมาก งั้นต่อนะ และตอนนี้เราก็เจอ lapis แล้วนะ ขุดมาประมาณหลายบล็อกอยู่แล้วมันทำ pickaxe ผมแตกไปหนึ่งอันแล้วอะ ยังไม่เจอเพชรเลยอยากได้เพชรมากเลยอะ ตรงนี้มีทองแดงด้วยนะเอ้ยแสดงว่าทางนั้นเป็นทางที่ของดี นอนต่อเลย ทุกคนผมลืมบอกไปวันนี้วันที่สองแล้วนะเพราะว่าผมนอนไปเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่าเอ้ยไม่ใช่ ที่ผมรู้เนี่ยเพราะว่าผมนอนเนาะ คือผมกดนอนไปเรื่อยๆนั่นแหละ โอเคไปกันต่อเลย ขนมเจอถ้ำด้วย จะลองต่อบล็อกไปนะ เฮ้ยเราเจอเหล็กทุกคน ใจเย็นใจเย็นนะ monster ไม่เจอ redstone ด้วย จะขุดเหล็กก่อนนะ โอ้ย ขึ้นไปเลยลุกขึ้นไปเลย โอ้ย มันเป็นถ้ำนะทุกคน แต่เราพอแค่นี้แหละ ค่อยมาสำรวจใหม่เดี๋ยวเรากลับเดี๋ยวตัดไปตอนแล้วขึ้นไปเลยนะเอาล่ะตอนนี้เราขึ้นมาแล้วทุกคน โอ้ยหิวหิวหิวชาวบ้านออกไปชิว ตอนนี้เรามี เหลือเฟือมาก แต่เราขอ เราจะเก็บของไว้ตรงแบ็กสมิธแล้วกัน สามอัน โอ้ย นี่ยังวันที่สองอยู่นะคน เอาลงไปเก็บ เฮ้ยเราเอานี้มาก่อนเอาทองมาด้วย โอเค นะสำนี้เอ้ยเอาไม้ออกมาด้วยเราจะได้เผา ไม้อยู่ไหน นี่ไง เอาไป สอง แปด เอ๊ะเอาเพิ่มไป ห่อ เฮ้ยผมลืมผมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดิ ถ้าลงมอดเยอะมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ผมจำได้ที่เรามาไงทุกคนมันมีที่เผาอยู่ ไหนนะตรงไหนนะ นี่ปะ เออ อันนี้ใช่ที่เผาเหล็ก เอ้ยเดี๋ยว เราจะเผาอันนี้ก่อน นี่มันจะเผาเร็วขึ้นนะ ห่ออะไร มีอะไรเปล่าวะซาโบ สวัสดีเพื่อนมามาขายอะไร อุ้ยเอาฐานแรกนะ ฐานแรกได้มรกต เออไม่มีมรกตอ่ะ ตอนนี้เรามีเหล็กกับทองแล้วนะ ส่วนลาพีชเอาผมลืมเก็บลาพีชเหรอ โอเคทั้งนั้น อุ้ย อะไรเนี่ย จะกินอาหารอะ ดัง ไป อยากได้อาหารอ่ะ เอ๊ะมันมีฟาร์มอยู่ ฟาร์มมันอยู่ข้างล่างปะ ใช่ไม่ใช่เราจะเก็บอะไร อาลาพีสอะ เอาเหล็กออกมาก่อน ไม้ติ๊กไม้ติ๊ก เราจะได้คราฟยาวๆเลยนะ นะ อืม เอาไป ตอนนี้เรามี pickaxe อยู่ ห้าอันนะ เฮ้ย นี่ไง เอาไปทำขนมปังได้ อ้าวอย่างนี้พวก มอนมอนอะไรมันก็ออกหมดเลยนี่ เพราะว่ามันมีให้ปีนอยู่ อู้แต่เหลือเฟือ อยู่ได้เป็นปี ไม่ถึงปีหรอก กำลังโอ้ โอ้เป็นรูปบวบ หรือไม่ก็ไม้กลางอาณาเขตนะ เออโหลดนานอีกแล้ว อุ้ย มาสองสแต็กเลยเหรอ ครับเลยมุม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  ยอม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  เสียงซอมบี้ เฮ้ยมาแล้วเอ้ยทุกคนเดี๋ยว นอนก่อนเฮ้ยยี่สิบสามนาทีนอนเลยนอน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  นอน นอน เอ้ยพระอาทิตย์มันตกดินแล้วนอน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  เอ้ยอะไร อะไร thunderstorm อะไรอะ อะไรคุณอันนี้เตียงนอนผม แล้วคุณมาทำทำทำหน้า sigma อะไรผมเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ อืม ฆ่าแม่งเลย เออโกนี่ภาพเอา ตายไปซะ ต้องหนีต้องหนี นี่คือการฆาตกรรม ฆาตกรรมอำพรางศพ เฮ้ยไม่ตายสักทีเลย ไม่เทรดเว้ย ฆ่าอย่างเดียว ข้อหามาแย่งเตียงนอนเรา บักปลอบนี่ ไปเดี๋ยวเราไป ดู ของเราก่อน อาจจะมีมอนเกิดก็ได้ โอเคเดี๋ยวเรานั้นกันต่อเลยนะ ขุดกันต่อจนกว่าจะเจอเพชรนะพูดถึงขั้น deep dark แล้วนะ โอเคไปกันต่อเลยร้อยผมตายนะทุกคน เล่นได้แค่ประมาณสี่วันเอ๊ะ สามสามนะทุกคน โอเคเดี๋ยว ครั้งหน้ามาแก้มือ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ